ท่านพี่น้องผู้ฟังที่เคารพครับ เรามาดูบทที่หนึ่งกันเลยนะครับ การอ่านอัลกุรอานอย่างไรให้น่าฟัง หรือภาษาอาหรับเขาเรียกว่าตะฮซีนุลกุรอาน การอ่านอัลกุรอานให้น่าฟังหรือให้อยู่ในสำเนียงอาหรับมีส่วนประกอบอยู่ด้วยกันห้าประการนะครับ ประการที่หนึ่ง ในภาษาไทยนี้เขาบอกว่าในหนังสือเล่มนี้นะครับหน้าเจ็ดนี้เขาบอกว่า จะต้องเรียนรู้และฝึกให้ลมหายใจ ยาวเป็นอย่างดีนะครับหรือภาษาอาหรับเขาบอกว่า ตะฮซีนุนนาฟาซี ข้อสอง จะต้องเรียนรู้ที่เกิดเสียงของมนุษย์เป็นอย่างดี ภาษาอาหรับเรียกว่าตะฮซีนุสซาต ข้อสามต้องเรียนรู้วิชาตัจวีดเป็นอย่างดีภาษาอาหรับว่าตะฮซีนุตตัจวีด และก็ข้อสี่นะครับต้องเรียนรู้วิชาทำนองอาหรับเป็นอย่างดีภาษาอาหรับเรียกว่า ตะฮซีนุลฆอยนา ข้อห้าเป็นข้อสุดท้ายนะครับต้องปฏิบัติเป็นประจำให้ถูกต้องเป็นอย่างดี ภาษาอาหรับเรียกว่าตะฮซีนุลอามาลี มาให้รายละเอียดสักนิดหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ไม่มีแต่ว่าผมจะให้รายละเอียดในเทปนี้ เพื่อพี่น้องผู้ฟังจะได้นำไปประกอบในการเรียนการสอนและการอ่านหนังสือเล่มนี้ ข้อหนึ่งนะครับ ต้องเรียนรู้และฝึกให้ลมหายใจยาวเป็นอย่างดีนะครับวิธีการฝึกนั้นคนเราทุกคนนั้นทำได้ครับอินชาอัลลอฮ์ นะบางท่านบอกว่า ว่ายน้ำได้ไหมได้บางท่านบอกวิดพื้นได้หรือเปล่าได้บางท่านบอกว่า เล่นกล้ามยกกล้ามได้ครับได้สำหรับผู้ที่เหมาะสมผู้ที่อายุน้อยหรือสุภาพบุรุษ นะครับส่วนสุภาพสตรีหรืออายุมากเราจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงนะเล่นกล้ามได้ไหมวิดพื้นได้ไหมไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมีวิธีการนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังฟังตรงนี้นะครับ เมื่อหลังจากละหมาดซุบฮีนะครับที่เราละหมาดเสร็จแล้วนั้นเราก็ไปยืนที่โล่งๆอากาศโล่งๆสบายๆนะครับยืนตรงๆให้ขาเรานั้นห่างกันประมาณสองคืบนะครับประการแรก เอามือเอามือปล่อยลงแนบอยู่กับขาเรานะครับห้อยลงมาและ ค่อยๆสูดลม จากจมูก พร้อมทั้งปากเข้าไปให้สุดเลยพร้อมพร้อมยกมือของเรานั้นขึ้นชูขึ้นมาช้าๆชูขึ้นมาสูงแนบกับศีรษะตรงขึ้นไปบนฟ้านะครับแล้วก็ กั้นใจไว้จนกระทั่งเริ่มไม่ไหวแล้วเราค่อยๆหายใจออกจากไรฟัน นะครับพร้อมปล่อยลงมือช้าปล่อยมือลงมาช้าๆจากทางฟ้าบนฟ้านะครับค่อยๆห้อยลงมามาแนบกับขาอย่างเดิมนะครับทำอย่างนั้นประมาณสิบครั้ง สิบครั้งนะครับสูดลมหายใจอย่างนั้นแหละแล้วก็ปล่อยออกอย่างนั้นนะครับสิบพอได้สิบครั้งแล้วให้เราผ่อนผ่อนกล้ามเนื้อโดยการแกว่งแขนเดินถอยหน้าถอยหลังเป็นจังหวะอย่างนั้นแหละเพื่อให้เกิดมันมันจะเป็นจังหวะโดยอัตโนมัติถอยหน้าถอยหลังสักครู่หนึ่งเมื่อหายเหนื่อยแล้วก็เริ่มใหม่นะครับทำอย่างนั้นประมาณสิบชุดต่อวันถ้าเราอยู่ตัวแล้วนะครับถ้าใหม่ๆก็ทำประมาณสักสองชุดก็พอแล้วพอพักก่อนนะครับเดี๋ยวว่าจะเกิดจะเกิดโทษคือทำให้เรานั้นเหนื่อยเกินไปเพราะเราไม่เคยทำนะครับทำอย่างนี้แหละครับอินชาอัลลอฮ์และเราก็จะมีเป็นคนที่แข็งแรงปอดใหญ่หายใจสะดวกเมื่อเวลาจะอ่านทุกครั้งนะครับเราก็เราก็นั่งนั่งนะครับแล้วก็หายใจเข้านะหายใจฝึกก่อนครับฝึกก่อนอ่านหายใจเข้า ลึกๆแล้วก็กั้นใจไว้แล้วก็หายใจออกทางไรฟันทำอย่างนั้นยี่สิบครั้งนะครับพออยู่ตัวแล้วตอนนี้พอเราจะอ่านจริงๆเราก็เริ่มเลยหายใจเข้า แล้วก็กั้นใจอ่านเลยครับอ่านเลยพออ่านแล้วพอเริ่มจะหมดลมหายใจแล้วเราก็ เราก็หยุดเลือกหยุดเอาตรงอักษรให้ครบคำเขาและถ้าไม่ตรงที่ ที่เครื่องหมายที่หยุดหรือวงหรือว่าสุดอายะนะครับเราก็ย้อนใหม่นะครับนี่เป็นอย่างนี้เราก็จะชินเป็นติดเป็นนิสัยเมื่อจะอ่านทุกครั้งเราก็จะเตรียมลมปราณเตรียมลมหายใจของเราไว้สำหรับการอ่านกุรอานเอาละครับนี่เป็นข้อแรกเป็นเป็นเรื่องสั้นๆให้เรานั้นได้ทำกันคิดว่าคงจะได้แล้วนะครับท่านผู้ฟัง ต่อไปข้อที่สองนะครับต้องเรียนรู้ที่เกิดเสียงของมนุษย์เป็นอย่างดีนะครับโรงงานที่เกิดเสียงของมนุษย์เรานั้นของคนเรานะครับจะมีสี่โรงงานคือหนึ่งโรงงานเสียงต่ำจะอยู่ที่อกของเรานะครับอยู่ที่อกของเรานะครับมีสามเสียง เสียงอกอกเสียงต่ำอกเสียงกลางและอกเสียงสูงต่อมาจะเป็นโรงงานเสียงกลางของคนก็จะอยู่ที่ ลำคอในช่วงลำคอของเรานี่แหละครับยาวไม่ถึงคืบแค่นี้จะมีอยู่สามเสียงคือเสียงต่ำของลำคอเสียงกลางของลำคอแล้วก็เสียงสูงของลำคอนะครับ ต่อไปเสียงโรงงานที่สามของคนก็จะเป็นเสียงสูงอันนี้จะอยู่ในโพรงจมูกของเราดั้งจมูกยาวขนาดนั้นนะครับยาวประมาณสาม สอง สามนิ้วนี่แหละครับอยู่ที่นั่นอีกสามเสียงคือเสียงโพรงจมูกต่ำโพรงจมูกกลางโพรงจมูกสูงนะครับและสุดท้ายโรงงานสุดท้ายจะอยู่ในสมองของเราจะเป็นเสียงสูงสุดของคนเราปี๊ดออกมานั่นครับมีสามเสียงนะเสียงสมองต่ำเสียงสมองกลางเสียงสมองสูงเพราะฉะนั้นรวมทั้งหมดแล้วนะมีสี่ที่ ที่ละสามก็เป็นสิบสองเสียงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกฝึกฝึกเล่นๆเป็นประจำให้เสียงของเรานั้นเกิดขึ้นมาจากตัวเราออกมาตลอดเวลาถ้าเราไม่ไม่ไม่ฝึกตรงนี้นะครับเสียงของเราที่พูดนั้นจะไม่ใช่เป็นเสียงจริงของเรานะครับเสียงก็ถ้าเราฝึกเป็นประจำแล้วเสียงของจริงของเสียงจริงของเรานั้นก็จะเกิดกับตัวเราเราจะนำเสียงนั้นไปใช้เมื่อไหร่ตรงไหนได้ทันทีนะครับเอาผมจะยกตัวอย่างให้ ท่านผู้ฟังได้ฟังตรงนี้นิดหนึ่งเสียงของผมนะครับกับเสียงท่านผู้ฟังนั้นไม่ตรงกันไม่เหมือนกันแต่ท่านผู้ฟังต้องฝึกให้นับให้ได้เสียงจะไม่เหมือนกันจากต่ำสุดไปหาสูงสุดสิบสองเสียงและก็ฝึกจากสูงสุดมาหาต่ำสุดให้ได้สิบสองเสียงไล่ไปไล่มาทุกวันวันละประมาณยี่สิบครั้ง และเราจะมีเสียงใหม่ๆของเราเสียงจริงๆของเราเกิดขึ้นทันทีนะครับถ้าไม่ลองก็จะไม่เกิดผมยกตัวอย่างนะครับจากต่ำสุดเลย ทรวงอก
ครับก็ครบ สิบสองขั้นเสียงที่เราจะต้องฝึกอยู่ทุกวัน
ต่อไปเป็นข้อสาม ข้อสามนั้นต้องเรียนรู้วิชาตัจญ์วีดเป็นอย่างดีหมายถึงว่าวิชาตัจญ์วีดนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง หนึ่ง วิชาตัจญ์วีดจะมีส่วนประกอบ หนึ่งคืออะไรครับคือ สถานที่เกิดของอักษรนะครับลักษณะการออกเสียงของอักษรบทบาทของสระและก็ บรรดาฮุกกลมต่างๆที่มันเกิดขึ้นเมื่ออักษรนั้นตายไปเจออักษรทั้งยี่สิบแปดจะกลายเป็นกี่เสียงกี่การอ่านเป็นกี่แบบนะครับอันนี้เขาเขาเรียกว่า วิชาตัจญ์วีด ความชัดเจนในการอ่านอักษรให้ให้ให้อยู่ในสำเนียงอาหรับนั่นคือ กฎของตัจญ์วีดนะครับ ข้อสี่ จะต้องเรียนรู้วิชาทำนองอาหรับเป็นอย่างดีหมายถึงว่าอาหรับทำนองอาหรับที่อ่านที่เป็นอิหมัมในนครมักกะหรือนครบดีนะนะครับที่เขายอมรับกันทั้งโลกนั่นคือทำนองอาหรับที่เป็นมาตรฐานนะครับเราก็จำ บรรดาเชคเหล่านั้นนะครับมาอ่าน มามาทำนำทำนองอย่างนั้นลีลาการอ่านอย่างนั้นมาใช้นะครับเพื่อให้ให้ตามอาหรับนะครับเพราะว่าสิ่งที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงใช้พวกเราไว้ว่าไงครับ เขาอิกรออุลกุรอานบีลูฮูนินอาหรับนะครับเรานั้นจะจะต้องอ่านอัลกุรอานนั้นให้อยู่ในสำเนียงอาหรับเราจะอ่านตามบ้านเกิดเมืองนอนของเราไม่ได้นะครับจะจะอ่านตามคำพูดภาษาไทยของเราหรือจะอ่านตาม ตามสำเนียงที่เราอยู่ประเทศไหนอ่านอย่างนั้นไม่ได้ต้องอ่านเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นจุดเดียวกันให้เหมือนกับสำเนียงอาหรับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงอ่านไว้เมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีนั้นนะครับ ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่ห้าจะต้องปฏิบัติเป็นประจำนะครับให้ถูกต้องด้วยเพราะฉะนั้นเราศึกษาเรียนรู้ลมหายใจยาวเหยียดแล้วแข็งแรงแล้วอ่านเก่งอ่านได้ได้แล้วแล้วต้องเรียนเรียนรู้ที่เกิดเสียงเป็นอย่างดีแล้วมีเสียงดีแล้วแล้วก็เรียนรู้วิชาตัจญ์วีด ถูกต้องเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ทำนองอาหรับเป็นอย่างดีแล้วแต่ไม่ทำไม่อ่านนะครับไม่ได้ต้องอ่านปฏิบัติเป็นประจำและให้ถูกต้องด้วยและปฏิบัติเป็นอย่างดีด้วยนะครับสั่งเหล่านี้จะอยู่ในข้อก็สี่ห้าประการที่ได้กล่าวมาตะซีนุลกุรอานจะเป็นคนที่อ่านกุรอานได้ยอดเยี่ยมและเป็นคนดีที่สุดด้วยเหมือนกันนะครับนี่อยู่หน้าเจ็ดนะครับอธิบายซะยืดยาวแต่เพื่อต้องการให้ท่านพี่น้องนั้นเข้าใจตรงนี้นะครับ